สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรม collabo แรกที่กำลังจะมาในเกม AFK Journey ครับ หลังจากที่คราวก่อนนะครับ ทีมงานเขาก็มีโพสต์ภาพสังกัดใหม่สังกัดต่างมิติที่กำลังจะเข้าเกมนะครับ มายั่วน้ำลายผู้เล่นกันไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เพื่อนๆล่าสุดทีมงานเขาไม่มีกักนะเพราะรอบนี้เขาปล่อยมาเป็น teaser เลยเพื่อนๆซึ่งหลายคนก็ต้องรู้แล้วล่ะถ้าคลิกเข้ามาดูคลิปผมนะครับ <laughs> ว่าโคที่มาเนี่ยก็คือ Fairy Tail ครับ แต่ teaser เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่ดูนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมก็ยังไม่ดูนะ ผมกะมารอดูพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับ แค่ตอนเริ่มเนี่ยทีมงานเขาก็เอาภาพแอนิเมชันมาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
俺はフェアリーテイルの魔導士、夏ドラグニル、ドラゴンスレイヤーだ。火竜の公演方向。
フェアリーテールのマーク入れてもらっちゃった。エトワールフル
นัตสึแล้วก็
ーグ、開け宝瓶宮の扉発動。
ลูซี่ ใช่ปะชื่อลูซี่ปะ
フェアリースフィア。
俺たちは
จำถูกไหมโอ
フェアリーテイルの魔導士だ。
้ นี่ครับเดี๋ยวมีภาพในเกมด้วยอ่าใช่ลูซี่นะครับโอ้ย art ก็สม
さあ、
สมกับเป็นสไตล์ของไอ้นี่นะ
冒険の続きだ。
AFK Journey นะครับอ่ะก็ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราลองดูอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นพลังท่าไม้ตายนะ
俺たちは
ต้องเป็นไขกุญแจเนี่ยแหละ
俺たちは
ดูอีกทีนะครับ Dimensional Hero นะครับหรือว่าสังกัดต่างมิตินะก็สำหรับนัตสึเนี่ยมีเขาบอกมี tier ไหม
フ ェアリーテイルの魔導士だ。
เอ้ยอ๋อมีมีนี่นี่สัญลักษณ์แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอดูอีกทีนัตสึอ่านี่ครับก็สำหรับนัตสึน่าจะเป็นตัว Tier S นะเพื่อนๆถ้าดูจากหินนะครับ
俺たちは
แล้วก็ลูซี่น่าจะเป็น Tier A นะอ่าอันนี้
フェアリーテイルの魔導士だ。
art ในเกมนะครับเอาจริงตัวละครมันดูสะอาดตามากเลยนะ <laughs> เพราะมันเป็นสไตล์ของ AFK บอกไม่รู้นะแต่ตัวละครมันดูสะอาดตามากเลยจริงๆนี่ครับลูซี่นะอ่าก็น่ารักดีนะครับและแน่นอนสิ่งที่หลายคนอยากจะรู้นะครับว่าไอ้ collabo เนี่ยมันจะเข้าเมื่อไหร่นะครับนี่เลยเพื่อนๆทีมงานเนี่ยเขามีบอกเลยนะก็คือ อีเวนต์ Crossover Fairy Tail ศึกจอมเวทอภินิหาร จะเริ่มในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ครับสำหรับวันนี้ที่ผมลงคลิปที่ทีมงานเขาประกาศเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า นะเพื่อนๆ ถ้าพูดแบบกลมๆนะครับก็ประมาณ หนึ่ง เดือนนะรออีกเพียงแค่ หนึ่ง เดือนเท่านั้นนะครับ Fairy Tail เนี่ยก็จะมาใน AFK Journey แล้วครับ และเอาจริงผมว่าการที่ทีมงานเนี่ยเขาประกาศล่วงหน้าแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเพื่อนๆ เพราะจุดนี้มันก็จะช่วยให้เราวางแผนในการเปิดตัวละครได้ด้วยนะครับสำหรับตัวละครที่จะมานะครับเผื่อใครที่แบบอาจจะรอลุ้นว่ามีตัวละครมากกว่านี้หรือเปล่า อันนี้ผมบอกเลยนะ มันน่าจะมีแค่ สอง ตัวนี้แหละเพื่อนๆ ตามที่ออกมาเลยนะครับ ก็คือนัตสึแล้วก็ลูซี่นะครับ เพราะก่อนหน้านี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทีมงานเขาได้มีบอกมาก่อนล่วงหน้าเลยครับ ว่า collabo ที่จะมาเนี่ย มันจะมีตัวละครเข้าใหม่มาทั้งหมด สอง ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ลุ้นตัวละครอื่นจาก Fairy Tail เนี่ย ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะต้องรอให้ทีมงานเนี่ยเขาเอากลับมารอบสองนะ แล้วก็อัปเดตตัวละครเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคำถามนะครับที่หลายคนน่าจะอยากรู้กัน ก็คือตัวละครจาก collabo Fairy Tail มันจะต้องใช้อะไรในการเปิดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทีมงานเขาก็มีบอกมาเหมือนกันเพื่อนๆสำหรับตั๋วที่จะใช้ในการเปิดนะครับ มันจะเป็นตั๋วแดงเพื่อนๆ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ อันนี้บอกก่อน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเปิดตัวละครจาก Fairy Tail นะครับ เพื่อนๆก็เริ่มที่จะเก็บดองตั๋วแดงกันได้แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บจากที่เกมเขาแจกนะครับ หรือเก็บจากแพ็คเด้งรายสัปดาห์นะครับ เพราะทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธนะครับ เวลาเข้าเกมครั้งแรกเนี่ย มันจะมีแพ็คตั๋วแดงเด้งมาขายนะครับ และผมบอกเลยว่าไอ้แพ็คอันนั้นเนี่ยเป็นแพ็คที่โคตรโคตรคุ้มนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะวางแผนล่วงหน้านะครับ แล้วก็เป็นสายเติมแบบ value เพื่อนๆก็เริ่มเก็บดองตั๋วแดงกันได้แล้วนะ และนอกเหนือจากตั๋วแดงนะครับ แน่นอนว่าเพชรเนี่ยก็มีค่าเพื่อนๆ เพราะว่าเราสามารถเอาเพชรนะครับสามร้อยเพชรมาซื้อตั๋วแดงได้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับการอัปเดตอะไรเพื่อนๆสำหรับ collabo Fairy Tail นี้นะครับ เอาจริงผมว่าดูจากกระแสที่คนมาคอมเมนต์นะครับ เหมือนผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างชอบเลยนะกับ collabo Fairy Tail นะครับ ที่สำคัญมีมันมี <laughs> คนในเซิร์ฟผมคนหนึ่งเพื่อนๆ เหมือนเขาพิมพ์แบบพิมพ์ทั่วเซิร์ฟอะแล้วก็บอกประมาณว่าเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันจะต้องมีกิลด์ที่ชื่อ Fairy Tail ที่สำคัญไม่ใช่กิลด์เดียวนะ มีหลายกิลด์ด้วยครับที่ชื่อ Fairy Tail ประมาณ สี่ถึงห้า กิลด์นะครับ พอเขาพูดแบบนั้นปุ๊บใช่ป่ะ ผมก็มานั่งคิด เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วประเด็นคือกิลด์ของผมเนี่ยก็ดันเป็นชื่อกิลด์ Fairy Tail ครับ หัวหน้ากิลด์เนี่ยก็ชอบ Fairy Tail นะ เนี่ยคุณเซเลฟนะครับ ดูใช้รูปเป็นรูป Fairy Tail ด้วยนะ โอ้โห บอกเลยว่าหัวหน้ากิลด์ผมเนี่ย hype แน่นอนนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีข่าวอัปเดตเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะ อ๋อใช่แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเปิดพี่หมานะครับ พี่หมาจากเผ่าไวเดอร์เนี่ย ผมบอกเลยเพื่อนๆอย่าลืมบริหารตั๋วให้ดีๆนะครับ เพราะตัวละครที่จะมาก่อนหน้า collabo เนี่ย ผมเชื่อว่าทีมงานเนี่ยเขาอาจจะปล่อยความสามารถดีๆออกมานะ เพราะทีมงานเขาต้องพยายามสกัดตั๋วนะครับ ให้ผู้เล่นเนี่ยเหลือน้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่เวลา collabo มาคนเนี่ยจะได้เติมเงินกันนะ อ่ะโอเคก็มาส่งท้ายครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอส่งท้ายแบบหรูๆหน่อย ผมจะมาสุ่มตู้แสงมืดเพื่อนๆ ก็สำหรับตู้นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเป็นนี่ด้วยครับ ชื่ออะไร อาทาเลียนะครับ ก็ถ้าได้มาเนี่ยไม่แน่ ผมอาจจะปั้นแล้วก็เอาไปเล่น พี วี พี นะ เพราะช่วงนี้ผมมีคอมเมนต์กับคนหนึ่งอยู่ครับ แข่งแย่งชิงอันดับห้าใน พี วี พี โหมดปกตินะครับ กันทุกวันนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูครับว่า สิบ โลของผมเนี่ยจะได้อาทาเลียหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าไม่ออกอาทาเลียเนี่ยผมก็จะไม่เปิดต่อนะ ผมก็จะเก็บดองไว้ตัวแสงมืดถัดไปนะครับ อ่ะมา วัดกันช็อตนี้แหละ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ อาทาเลีย ปิ้ว ได้เปล่า <laughs> โอเคครับ ม่วงล้วนนะ ไม่มีทอง ไม่มีเพชรผสมนะครับ อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと、悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠